สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านไปเยี่ยมชม 원-แด-ซอง เมืองทิพย์ของเกาหลี จังหวัดกาญจนบุรี แต่ว่าบรรยากาศในช่วงนี้ร้อนมากนะครับ แต่ว่าก็สะอาดหู สะอาดตา สบายหู สบายตา เพราะว่าฝนตกก็ทำให้ป่าไม้เขียวชุ่มชอุ่มไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ ภูเขา ลำน้ำ พบเห็นพี่น้องชาวบ้านทำเกษตร ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย สวยงามมากครับพี่น้องครับ นี่เราไปดูบรรยากาศนะครับ ภูเขา นี่ก็มีลม แต่ว่าถนนทางเข้ามาแคบมากนะครับ ถนนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็อย่าไปเห็น เพราะว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะเลื่องลือ คนก็อยากมาเยอะนะทุกคน นี่ตรงบรรยากาศที่เราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เรามาไปกันเลยทุกคน ไป จวด ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับทุกคน ในทางเข้า 원-แด-ซอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่บรรยากาศ นี่เต็มไปด้วยภูเขาเลย วันนี้ฟ้าก็มีเมฆสวยงาม ด้านข้างก็มีการทำเกษตร ปลูกพืชผักผลไม้ ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย สวยงามกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อนนะทุกคน นี่เราก็มาถึงแล้ว 원-แด-ซอง นี่แหละครับ บรรยากาศข้างในโอ้สวยงามมาก เป็นเมืองทิพย์เมืองจำลองของเกาหลีครับ นี่โอ้มีที่ถ่ายรูปที่เซลฟี่เยอะแยะ ต้นไม้ เป็นต้นไม้ที่จำลองมาจากเกาหลีนี่บรรยากาศสร้างเหมือนเกาหลีเลยนะครับทุกคน เนี่ยดูไอ้ต้นไม้ เนี่ยต้นไม้สถานที่ นี่จำลองมาจากเกาหลีเลย นี่ได้ feel มาก ถ้าอยากได้ feel มากๆให้ไปชุดนะทุกคน ก็มีชุดให้เช่า นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหลัง นี่บ้านหลังของ 원-แด-ซอง นี่บรรยากาศติดภูเขาเลยนะทุกคน นี่บรรยากาศดีมาก สวย ต้นไม้ทางธรรมชาติเนี่ยก็เยอะแยะไปหมดเลย นี่ ไม่ธรรมดา โอ้สวย อันนี้เป็นบรรยากาศถ่ายจากตรงร้านกาแฟนะทุกคน นี่ถ่ายไปตรง ด้านบริเวณโดยรอบ นี่สวย นี่ดูต้นไม้ลมก็ดีวันนี้เย็นสบายเลยทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็น ร้าน น่าจะเป็นร้านขายอะไรเนี่ย ขาย น้ำชากาแฟหรือเปล่า อันนี้ตรงที่เขาขายน้ำ ซื้อบัตร 70 บาทนะทุกคน บัตรเนี่ย70 บาทแลกเข้ามา แล้วก็สามารถเอาไปแลกน้ำด้านในได้ นี่ เรามาดูบรรยากาศโดยรอบกันเลย นี่สวย เนี่ยต้นไม้นี่เป็นต้นไม้ที่จำลองมาจากเกาหลีนะ แต่ว่ามีทั้งต้นไม้แท้แล้วก็ต้นไม้ปลอมกันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นป้ายทางลง แนะนำแต่ละสถานที่ โอ้เขาทำดีมากทุกคน ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ ถ้าเสร็จนี่สวยกว่านี้อีก นี่ ดูต้นไม้ที่ถ่ายรูป อันนี้ต้นอะไร ต้นซากุระเหรอเนี่ย ดอกสีชมพูกำลังสวย แต่ว่านี่ต้นไม้ปลอมนะทุกคน ไม่ใช่ต้นไม้จริงนะ ต้นไม้ปลอม มีสะพาน ถ่ายรูปด้วย สวยงามเลยทีเดียว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าจะพาไปหาดูสถานที่สวยๆ อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมา ให้ทุกท่านได้ชมกันทุกคนนะครับ